ที่ประเทศสหรัฐขณะนี้ก็กำลังพบว่าเกิดวิกฤตจากสายพันธุ์เดลต้าเช่นเดียวกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะฉีดวัคซีนครอบคลุมประชากรไปแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในช่วงหลังโดยเฉพาะสัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่าในแต่ละวันคนติดเชื้อสูงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดเชื้อเพราะสายพันธุ์เดลต้านะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นหนุ่มสาวกลุ่มเด็กที่มีปัญหากันมากขึ้นคุณหมอแอนโทนี ฟอซีซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องโรคติดต่อในสหรัฐที่คนเชื่อมั่นกันมากก็พยายามออกมาสื่อสารนะคะ อยากให้คนเร่งฉีดวัคซีนกันให้มากขึ้นในช่วงเวลานี้ค่ะ
All right, let's see what we got here. I'm taking an immunology course and I got an A on my last exam. My immediate thought was, wouldn't Doctor Fauci be proud of me? Absolutely. When you get vaccinated, your body makes an immune response that's gonna protect you against the virus. So maybe this person can go and talk about the immunology of getting vaccinated.
Heck yeah, proud of them.
เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามในการสื่อสารเปิดเผยออกมาโดยทำเนียบขาวนะคะ ที่ได้เห็นคุณหมอแอนโทนี ฟอซีนั่งคุยกับดาราโอลิเวียโรดิโกค่ะ และได้อ่านข้อความที่คนทวิตเข้าไปเพื่อที่จะสื่อสารถึงคุณหมอแอนโทนี ฟอซีในช่วงเวลานี้สหรัฐก็กำลังต้องเร่งเพื่อที่จะรณรงค์ให้คนกลับมาฉีดวัคซีนและใช้มาตรการควบคุมให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นเพราะว่ายืนยันแล้วนะคะว่าพบการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าที่หนักมากขึ้นค่ะ
It has now been detected in at least ninety plus countries throughout the world. The reason it's so formidable is the fact that it has the capability of transmitting efficiently from human to human in an extraordinary manner, well beyond any of the other variants that we've experienced up to now, which has led to its becoming the dominant variant in this country.
ทางผู้อำนวยการศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคติดต่อในสหรัฐย้ำเช่นเดียวกันนะคะว่าแต่ละวันกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ติดเชื้อใหม่มาจากสายพันธุ์เดลต้าค่ะ
Has released estimates of variants across the country and predicted the Delta variant now represents eighty-three percent of sequenced cases. This is a dramatic increase from, from up from fifty percent the week of July third. In some parts of the country, the percentage is even higher, particularly in areas of low vaccination rates.
คือในช่วงเวลานี้ที่คนอเมริกันส่วนหนึ่งรู้สึกว่าเริ่มที่จะผ่อนคลายได้แล้วเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่เมื่อพบสายพันธุ์เดลต้าระบาดหนักมากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญในสหรัฐก็ระบุนะคะว่าสำหรับในพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่อาศัยในอาคารสำนักงานต่างๆ ถ้าคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วและคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนต้องมาเจอกันก็ต้องขอให้สวมหน้ากากอนามัยกันอีกครั้งและต้องใช้มาตรการปฏิบัติตามมาตรการกันอย่างเข้มข้นนะคะ ก็เป็นคำร้องขอออกมาในช่วงนี้ หลังจากก่อนหน้านี้คนจำนวนหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ อย่างที่นครลอสแองเจลิสเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีรายงานนะคะว่ามีคำสั่งว่าจะต้องสวมหน้ากากอนามัยในพื้นที่ปิดให้มากขึ้น ซึ่งขณะนี้ถ้าดูในภาพรวมการฉีดวัคซีนในสหรัฐก็ครอบคลุมประชากรเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะที่ได้รับวัคซีนไปครบแล้วแต่ก็ยังเป็นปัญหายังไม่สามารถบอกได้ว่าสถานการณ์กลับสู่ปกติ โดยทางสหรัฐตั้งเป้าหมายนะคะว่าจะต้องฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมประชากร เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะจำกัดหรือว่าชะลอการกระจายของไวรัส ขณะนี้จำนวนผู้ติดเชื้อแต่ละวันเฉลี่ยประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน คน สูงกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าย้อนกลับไป สอง สัปดาห์ที่แล้วติดเชื้อเพิ่มขึ้นวันละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน คน และขณะนี้พบว่าการติดเชื้อใหม่พบมากในคนรุ่นผู้ใหญ่วัยทำงานและเด็กโดยเฉพาะคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนด้วยค่ะทำให้กำลังเป็นห่วงนะคะว่า เด็กกำลังติดโควิด สิบเก้า มากขึ้นในสหรัฐค่ะ